ได้ฟังถึงกับช็อก หมอช้างทักแรงว่า สำหรับใครคนใดก็ตามที่เกิดในลัคนาราศีมังกรนั้น ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ จะมีโชคลาภรวยครั้งยิ่งใหญ่เข้ามาเยือน จนทำให้จะถูกหวยรางวัลใหญ่ จะได้จับเงินสดถึงหนึ่งร้อยแปดสิบล้าน สวัสดี ท่านผู้มีบุญบารมีทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การทำนายดวงชะตาวาสนาของคนที่เกิดในราศีมังกร ถ้าอยากให้คำทำนายดีๆแบบนี้เกิดขึ้น พิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลย ท่านใดก็ตามที่เกิดในราศีมังกรนั้น หมอดูหลายสำนักได้ทักทายดวงชะตาออกมาเป็นเสียงเดียวกันว่า หลังจากผ่านพ้นคืนนี้ไป ตัวท่านนั้นเตรียมตัวถูกรางวัลใหญ่ ได้นอนจมเงินล้านแต่เพียงเท่านั้น ถึงกับขนลุก เพราะดวงชะตาของตัวท่านเองนั้น จะได้แบกเงินสดถึงหนึ่งร้อยแปดสิบล้าน เข้าบ้านจนตั้งรับกันไม่ทันเลยทีเดียว ไขความลับของสวรรค์ รีบเช็คด่วน ถ้าตัวท่านนั้นเป็นคนเกิดในราศีมังกร หกสิบ ปีมีเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ สำหรับใครคนใดก็ตามที่เกิดในราศีมังกร ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย ต่อจากนี้ไป ขอบอกได้เลยว่า ตัวท่านนั้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพร จนทำให้ดวงชะตาชีวิตราบรื่นเสียไปหมดทุกอย่าง งานดีเงินปัง ดวงเปิด ชีวิตเปิด การงานเปิด ต่อจากนี้ไป ดวงชะตาของตัวท่านนั้น ถึงคราวพลิกเปลี่ยน จากดวงร้ายจะกลายเป็นดวงดี จากดวงที่ไม่เคยมี ก็จะกลายเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ในวงตระกูล อย่างแน่นอน เพราะจะมีโชคลาภครั้งยิ่งใหญ่เข้ามาเยือน จากการถูกหวยรวยเบอร์ หรือถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง จะร่ำรวยเงินทองขึ้นมาแบบไม่ทันตั้งตัว และต่อจากนี้ไป ตัวท่านนั้นจะมีเงินทอง เหลือกินเหลือใช้ เหลือเก็บแบบไม่ขาดมือ มีเงินเข้ามาแบบไม่ขาดสาย มีช่องทางในการทำมาหากิน จนทำให้ดวงชะตาชีวิตถือว่าจะหนีไม่พ้นความร่ำรวยอย่างแน่นอน ดวงชะตาวาสนา ของคนที่เกิดในราศีมังกรนั้น เป็นคนที่มีดวงชะตา ฮวงจุ้ยติดตัวมาตั้งแต่เกิด จนทำให้ดวงชะตามีโชคลาภวาสนาในเรื่องของเงินทอง คนที่เกิดในราศีมังกรนั้น อาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม แต่ชีวิตของคนที่เกิดในราศีนั้น เมื่อชีวิตก้าวขึ้นสู่วัยกลางคน ถึงคราวดวงชะตาจะพลิกผัน จากฝามือจะกลายเป็นหลังมือ จากดวงร้ายจะกลายเป็นดวงดี จากที่ไม่เคยมีก็จะกลายเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ในวงตระกูล ในปีนี้นั้น คนที่เกิดในลัคนาราศีมังกรนั้น ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย ในตำราโบราณโหราศาสตร์ยังได้กล่าวไว้ว่า ดวงชะตาของคนที่เกิดในลัคนาราศีมังกรนั้น ในช่วงนี้ จัดได้ว่าถูกจัดเป็นอีก สิบสอง ราศีที่มีดวงชะตาวาสนาโดดเด่นในรอบ สิบ ปีเลยก็ว่าได้ ถึงว่าดวงชะตาวาสนาของชาวราศีมังกรนั้น หนีไม่พ้นความร่ำรวยอย่างแน่นอน เพราะเงินล้านจะหล่นทับแบบไม่ทันตั้งตัว ในปีนี้และในเดือนนี้เป็นต้นไป ตัวท่านนั้นจงเตรียมตัวและเตรียมใจกันเอาไว้ให้พร้อม เพราะในช่วงนี้จะมีโชคลาภรวยครั้งยิ่งใหญ่เข้ามาเยือน จนทำให้ดวงชะตาชีวิตจะได้นอนนับเงินแสน โกยเงินล้านแต่เพียงเท่านั้น สามารถเอาเงินก้อนนี้ไปปลดหนี้ปลดสิน ถอยรถป้ายแดง ปลูกบ้านหลังใหม่ ซื้อทรัพย์สินที่มีค่าตามสบายใจได้เลย ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ เพราะหมอดูอยากจะบอกว่าห้ามตกใจเป็นเด็ดขาด เพราะดวงชะตาของคนที่เกิดในราศีมังกรนั้น เป็นดวงชะตาวาสนาที่จะมีโอกาสสูง จะถูกหวยรวยทรัพย์รวยโชค และจะมีโอกาสสูงที่จะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ถึงว่าดวงชะตาของตัวท่านนั้น จะปิดตาจับจะหลับตาซื้อ รางวัลที่หนึ่งก็จะเข้ามาหาอยู่ดี จากดวงร้ายก็จะกลายเป็นดวงดี จากดวงที่ไม่เคยมีก็จะกลายเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ในวงตระกูล คนที่เกิดในราศีมังกรนั้น เป็นคนที่มีความต้องการ ที่อยากจะให้ชีวิตประสบผลสำเร็จกว่าคนที่เกิดในราศีอื่นๆเลยก็ว่าได้ เพราะคนที่เกิดในราศีมังกรนั้น เป็นคนที่มีความปรารถนาอันแรงกล้า และจะเป็นคนที่ชัดเจนต่อความคิดของตนเอง เพราะคนที่เกิดในราศีมังกรนั้น เป็นคนที่อยากได้ อยากมี และคนที่เกิดในราศีมังกรนั้น เป็นคนที่คิดไว ทำไว จนทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เข้ามาพบเห็น หลงรักหลงเสน่ห์ของคนที่เกิดในราศีมังกรนั้น และจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาให้ความอุปถัมภ์ค้ำชู ถ้าคนที่เกิดในราศีมังกรนั้นทำงานทางราชการ ก็จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ถ้าทำการค้าขายก็จะขายดิบขายดีแบบสุดๆ จนทำให้คนที่เกิดในราศีมังกรนั้น ร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีเงินล้าน เพราะคนที่เกิดในราศีมังกรนั้น เป็นคนที่มีบุญเก่า และจะมีเทวดาคอยหนุนนำชี้ทางให้ชีวิต ทำให้ค้าขายหยิบจับสิ่งใด ก็จะเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมด ในปีนี้ดวงชะตาของคนที่เกิดในราศีมังกรนั้น มีโอกาสสูงที่จะถูกหวยรวยเบอร์ หรือถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเลยก็ว่าได้ ถือว่าตัวของคนที่เกิดในราศีมังกรนั้น จะปิดตาจับจะหลับตาซื้อ รางวัลที่หนึ่งก็จะเข้ามาหาอยู่ดี จนทำให้ชีวิตจะได้นอนนับเงินแสน เงินล้านในชั่วข้ามคืน ความทุกข์จะหายไป ความร่ำรวยจะเข้ามาทดแทน เงินไหลนองทองไหลมา และในช่วงนี้จะมีเรื่องสิ่งของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีท่านเคารพและบูชาจะมาเข้าฝัน บอกเลขบอกเบอร์ให้แก่คนที่เกิดในราศีมังกร บั้นปลายของคนที่เกิดในราศีมังกรนั้น ในช่วงนี้เพื่อหมดภาระดูแลลูกหลานแล้ว ส่วนใหญ่ก็มักจะเข้าวัดเข้าวารักษาศีลจำภาวนา การทำนายดวงชะตาวาสนาของคนที่เกิดในราศีมังกรนั้น ก็จบเพียงเท่านี้ ถ้าอยากให้ดวงชะตาวาสนาดีขึ้นแบบสุดๆ และดีขึ้นตลอดไปนั้น แม่หมอขอให้ทุกท่าน หมั่นทำบุญ ทำทาน รักษาศีลห้า ไหว้พระสวดมนต์ก่อนนอน ทำดีต่อพ่อและแม่ ช่วยเหลือสัตว์รวมโลกที่ตกทุกข์ได้ยาก แม่หมอขอการันตีเลยว่า ชีวิตของท่านนั้นจะมีความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็จะได้สิ่งนั้น ไม่ว่าจะเป็นบ้าน รถ ที่ดิน ทรัพย์สินที่มีค่าต่างๆ ก็จะกลายเป็นความจริงอย่างแน่นอน